สำหรับพี่ๆที่สอบถามเข้ามาว่ามีเตาปิ้งย่างแบบสี่เหลี่ยมไหมนี่เลยค่ะทางร้านเราก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยโจทย์มากสำหรับครอบครัวใหญ่สายปิ้งย่างรุ่นนี้สั่งทำพิเศษและตะแกรงรังผึ้งมีความหนักและหนามากแรงทนทานระบายอากาศได้ดีค่ะเตาปิ้งย่างสี่เหลี่ยมก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยค่ะ
นี่ ตอบ รุ่น แข่ง ส่วน สำหรับ
พี่ๆที่อยากได้เตาปิ้งย่างสี่เหลี่ยมแบบใหญ่หลุมเดียวก็สามารถสั่งทำได้นะคะ รุ่นนี้ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นเตาถ่านหนึ่งหัวเตาปิ้งย่างสี่เหลี่ยมหนึ่งหัวค่ะ
คะ
รุ่นนี้จะเป็นงาหินขัดไซส์พิเศษความสูง
ค่ะ
แปดสิบห้าเซนติเมตรรุ่นนี้ตอบโจทย์มากสำหรับสายปิ้งย่างหรือต้มตุ๋นทอดอุ่นนึ่งได้สารพัดเมนูชอบสุดๆนี้ราคา
รุ่น ทำ รุ่น
สองหมื่น บาทในราคานี้แต่คุณภาพเกินร้อยบอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะคะ
จ่าย สำหรับ
ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยหน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะสินค้าที่นี่สวยตรงปกไม่ผิดหวังแน่นอน
ส่วน ช็อป
รีบไปช็อปกันค่ะทุกคน